เราต้องไปโรงเรียนตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ เราต้องตื่นแต่เช้าจัดกระเป๋าใส่ตำรา เราต้องทำกันบ้านให้หมดตามที่ครูสอน เราต้องทำอย่างนี้เป็นเด็กดีเชื่อคุณครู กลับมาก็ทำการบ้านตื่นมาก็ไปโรงเรียนเราต้องทำอย่างนี้เป็นเด็กดีตลอดไป
เราต้องไปโรงเรียนตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ เราต้องตื่นแต่เช้าจับกระเป๋าใส่ตำรา เราต้องทำกันบ้านให้หมดตามที่ครูสอน เราต้องทำอย่างนี้เป็นเด็กดีเชื่อคุณครู เราต้องไปโรงเรียนตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ เราต้องตื่นแต่เช้าจัดกระเป๋าใส่ตำรา เราต้องทำกันบ้านให้หมดตามที่ครูสอน เราต้องทำอย่างนี้เป็นเด็กดีเชื่อคุณครู กลับมาก็ทำการบ้านตื่นมาก็ไปโรง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐัญจาบุญชู ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ โรงเรียน พัฒนาเด็กเล็กบ้านกองเกวียน ขอให้มีเครื่องเล่นเยอะๆนะ ผู้ปกครองชวนบุตรหลานมาเยอะๆนะ